<laughs> สวัสดีครับทุกคน อย่างที่เรารู้กันนะครับว่าวันอาทิตย์นี้สี่ทุ่มครึ่ง อาร์เซนอลของเรานะครับ มีโปรแกรมจะต้องเปิดบ้านนะฮะรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ซึ่งเชื่อว่าเกมนี้นะน่าจะเป็นอีกหนึ่งเกมนะฮะที่แฟนอาร์เซนอลหลายคนนะครับตั้งหน้าตั้งตารอกันอยู่ แน่นอนว่ารวมถึงผมด้วยนะครับ ของจริงเนี่ยมันต้องเดือดระดับ ห้า ดาวแน่ๆนะครับ แต่ก่อนที่จะไปถึงช่วงเวลานั้นนะครับ เรามาดูกันก่อนดีกว่านะว่าถ้าเกิดคู่นี้นะครับมันเจอกันในรูปแบบ FIFA 23 นะ ผลการแข่งขันมันจะเป็นยังไง เออ ดีไหมดีไหมดีไหมก็ตามธรรมเนียมของช่องเรานะครับนะที่จะมีการให้เกมนะมันทำนายผลการแข่งขันในสัปดาห์นั้นๆกันก่อนนะครับ ซึ่งสัปดาห์นี้ก็นี่เลยครับอาร์เซนอลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับนะก็น่าดูมากๆนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าผมนะก็ได้มีการย้ายตัวให้แมนยูหมดแล้วนะตัวใหม่นะครับครบเลยนะ ทั้งโซฟิยานอัมราบัตนะครับนะทั้งเอ่อเลกิลอน แล้วก็อีวงอีแวนโอนาน่าเมสันเมาส์รวมไปถึงบายินดีด้วยผู้รักษาประตูนะครับ เดี๋ยววันนี้เอาใจแฟนแมนยูหน่อยก็แล้วกันนะ ผมเชื่อว่าแฟนแมนยูน่าจะอยากเห็นนักเตะใหม่หลายคนนะครับ ก็จะให้นักเตะใหม่ลงให้หมดเลยนะครับนะ เอาลงให้ครบเลยนะครับ นะ นี่ฮอยลงฮอยรุ่นนะครับ ลงหมดนะ เล่นหน้าเป้าไปเลย อัมราบัตก็ลงด้วยนะครับ อัมราบัตเล่นคู่กับคาเซมิโร่เออตามนี้นะอัมราบัตคาเซใช่ไหมตัวลุกก็แรดฟอร์ดบูโน่อันโตนี่นะกองหลังแบ็กซ้ายต้องเลกิลอนดิวะเลกิลอนเออโถเอ้ยของใหม่อะนี่จัดไปเมสันเมาส์นี่วันนี้ไม่มีชื่อนะส่วนอีแวนนี่สำรองแล้วกันอีแวนนะครับสำรองแล้วกันอีแวน นะ เออตามนี้ตามนี้อ่ะของจริงวาลานเจ็บเอาเปลี่ยนเป็นมาร์ติเนสอ่ะนะครับนะ นี่ตามนี้เลยนะครับแมนยูนะ สี่ สอง สาม หนึ่งนะครับนักเตะใหม่ครบเลยนะครับอัมราบัตเอ่อบายินดีเลกิลอนแล้วก็ฮอยลุนด้วยนะครับนะส่วนทางฝั่ง อาร์เซนอลของเราก็ เอ่อ จะจัดตัวตามจริง ไม่เอาจัดตัวตามตามใจดีกว่านะครับนักเตะใหม่ลงเหมือนกันโกเป็นลาย่าไปเลยนะครับนะโกเป็นลาย่าไปเลยนะครับเออแบ็คขวานี่ แบ็คขวานี่ ให้เป็นปาเตนะครับเหมือนเดิมนี่ <laughs> กวนตีนแฟนบอลเล่นๆเอาเบนไวท์เล่นเซนเตอร์นะครับนะนี่ แล้วก็แบ็คซ้ายเป็นโทมิเด้โถโทมิกลับมาแล้วใช่ไหมโทมิกลับมาแล้วต้องโทมิเด้ซินเชนโกยังไม่ฟิตยังไม่ฟิตเดี๋ยวโถยังไม่พร้อมลงมาเดี๋ยวเจ็บไม่ไหวหรอก เดี๋ยวแค่ไลท์เบอร์หกนะครับ โอเดกาดฮาวแวดเด้ต้องฮาวแวดดีวะฮาวแวดเบอร์แปดเด้ปะโถเอ้ย ไม่รู้อะไรวะคุณนี่นะหน้าเป้าต้องเอ็ดดี้ นะครับต้องเอ็ดดี้แล้วก็มาตินเนลลี่ซาก้าตามนี้ตามนี้นะครับนะ เอ๊ะหรือไงหรือหรือเอาเป็นอาเปลี่ยนเปลี่ยนฮาวเวิร์ดก็ได้ฮาวเวิร์ดเล่นไม่ดีฟอร์มไม่ดีไม่ชอบเปลี่ยนเป็นวีเอล่าให้อะโถผมเอาใจแฟนบอลอยู่แล้วนะวีเอล่าตัวจริงอยากเห็นจัดให้นะครับแมนยูก็ชุดนี้เลยนะทุกคนนะโอเค ใครพร้อมแล้วนะครับนะใครอยากดูเกมนี้แล้วผมรบกวนจ่ายค่าตั๋วให้ด้วยนะครับค่าตั๋วของเกมนี้ก็คือการกดไลค์คนละหนึ่งทีนะครับนะใครยังไม่จ่ายตั๋วนะครับใครยังไม่กดไลค์รบกวนกดไลค์ให้หน่อยนะครับกดยัง กดก่อนซิกดยังอ่ากดแล้วนะฝากด้วยนะครับนะใครยังไม่กดไลค์กดไลค์ให้ด้วยนะครับนะทุกคนนะขอบคุณนะครับ ถ้ากดไลค์แล้วเริ่มเกมกันเลยดีกว่านะครับ
It is a fixture with echoes from history.
ว้าว อาร์เซนอลฮะเจอกับแมนยูครับสนามเอมิเรตสเตเดียมฮะก็นี่ครับมีการฉีดน้ำฮะมีการเช็คหญ้าแฟนบอลก็ค่อยๆหลั่งไหลเข้ามาแล้วครับเกมนี้ก็น่าจะเป็นหนึ่งในเกมที่สำคัญมากๆแห่งฤดูกาลนะฮะ
Certainly
นี่ครับ แฟนนอนก็พร้อมกันเลยครับแฟนนอนพร้อมยังแฟนนอนพร้อมยังขอเสียงหน่อยเร็ว มาโว้ยมาโว้ย
Weather, no complaints on that front.
อาร์เซนอลฮะปะทะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมนี่วันนี้ครับผู้รักษาประตูเป็นดาบิดลายาเลยครับหลายคนบอกแรมเดลพลาดเกมที่แล้วพลาดใช่ไหมเปลี่ยนให้ไม่ชอบใช่ไหมเปลี่ยนให้นะครับแต่ว่าปาเต้แบ็คขวานี่ผมชอบส่วนตัว <laughs> โอ้โห รูปวันนี้เป็นเอียนไรท์นะครับ นี่ส่วนแมนยูครับครบเลยครับอัมราบัตครับหัวหัวใสมาเชียวแล้วก็ฮอยลุน
Hitting the
อ๋อแต่ฮอยลุนมันยังไม่มีหน้าเนาะ
forward and
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอภาคหน้านะเดี๋ยวฮอยลุนก็น่าจะมีหน้านะครับนะเพราะว่า ย้ายมาแมนยูไงทีมใหญ่ไงดังแล้วไงเราไปติดดังซะแล้วไงฮอยลุนเดี๋ยวก็มีหน้าให้ นี่ครับแล้ว กัปตันทีมฮะบูโน่เฟรนันเดสนะครับนะเด็กๆไปแล้วครับ เอเดกาดฮะนำทัพมาเลยวันนี้อาร์เซนอลผู้รักษาประตูเป็นดาบิดลายานะครับนะแบ็คขวาเป็นปาเตเบนไวท์ซาลิบาแล้วก็โทมิยาสุนะครับกองกลางมีเดแคนไลท์เอเดกาดแล้วก็ฟาบิโอเวียร่านะครับหน้าหน้าเป้าเป็นเอ็ดดี้นะฮะเล่นกับซาก้าแล้วก็มาร์ติเนลลี่นะครับระบบนี้เลย สี่ สาม สาม นะครับ นะเออ วีเอร่าอยากเห็นนะจัดให้จัดให้นะครับส่วนแมนยูครับผู้รักษาประตูตัวคนใหม่ครับบายินดีนะแบ็คขวาเป็นวานบิสลินเดเลฟมาร์ติเนสเลกิลอนนะครับนะกองกลางมีคาเซกับอัมราบัตนะครับตัวลุกมีอันโตนี่บูโน่แรดฟอร์ดนะหน้าเป้าเป็นฮอยลุนนะครับนะตามนี้ตามนี้ เออนักเตะใหม่ครบเลยนะครับสำรองมีจอห์นนี่อีแวนด้วยนะทุกคน เฮ้ยผมลืมเอาวอลเวกฮอร์สออกว่ะเวกฮอร์สมันเวกฮอร์สมันย้ายไปแล้วเดี๋ยวผมลืมโทษทีโทษที เออนะครับอ่ะเกมกำลังจะเริ่มแล้วนะครับ อาร์เซนอลปะทะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด น่าดูจริงๆนะครับน่าดูจริงๆนี่ครับพี่พี่เกษมฮะอ่าเดี๋ยวปรับจอยกันก่อนนะทุกคนนะ เออ ทุกคนผมรบกวนอีกครั้งหนึ่งนะครับใครยังไม่กดไลค์ช่วยกันกดไลค์ให้หน่อยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับนะ ถ้ากดไลค์แล้ว มาเริ่มเลยดีกว่านะครับ เขี่ยบอลก่อนให้เอ็ดดี้ครับ
Offer plenty.
เอาครับเอ็ดดี้ครับอาร์เซนอลฮะ
Arsenal going.
เขี่ยบอลขึ้นมาก่อนครับเอ็ดดี้เอ็ดดี้ได้บอลจังหวะนี้คืนมาเดคแคนไรท์ครับเบอร์หกวันนี้เดคแคนไรท์เล่นกับเอ็ดดี้เอ็ดดี้พาขึ้นมาเอ็ดดี้เปลี่ยนมาทางซ้าย ให้มาร์ตี้มาร์ตี้เจอวานบิทมาร์ตี้มาร์ตี้เจอวานบิทมาร์ตี้กระชากกระชากเอ้าวานบิทเสียบแม่งเลยกระชากอยู่นั่นน่ะโอ้โหวานบิทเอาแล้วครับเริ่มมาจังหวะเดียวแมนยูแม่งเอาเดือดแล้วฮะโอ้โหวานบิทเสียบเสียบหมดไม่สนลูกใครครับ มาร์ติเนลลี่บอกกูจะโชว์ยึกยักหนึ่งสองวานบิทวานบิทบอกมึงไปโชว์ที่อื่นนะเสียบแม่งเลยครับ อาร์เซนอลฮะได้เตะมุมครับครั้งแรกครับมาร์ติเนลลี่เล่นสั้นมากับเอเดการ์ดเอเดการ์ดผ่านมาให้ซาก้าซาก้าเล่นกับเอเดการ์ดให้มาวิเอล่าวิเอล่าคืนมาเดแคนไลท์เดแคนไลท์ได้ยิงลูกนี้ครับโอ้โหบายินดีต้องเซฟฮะ
Trying to build ahead of steam.
บายินดีใช่ไหมผู้รักษาประตูนะครับโอ้โหวิเอล่าครับคืนมาให้เดแคนไลท์เดแคนไลท์ได้กดด้วยซ้ายครับโอ้โหบายินดีต้องเซฟฮะ เกือบจะเข้าอยู่แล้วครับอาร์เซนอลนะโอ้โหเริ่มเกมมาดุดันครับอาร์เซนอล และได้เตะมุมต่อเนื่องครับครั้งที่สองฮะ มาร์ติเนลลี่ครับคราวนี้มีเป็นซาก้าอยู่ใกล้ๆนะครับแล้ว ยังไงครับทำไมไม่เตะทีครับ อ่า รอให้บายินดีเดินเข้ากับตำแหน่งนะฮะ โอเค เรียบร้อย มาร์ติเนลลี่ครับเล่นสั้นเหมือนเดิมเจอซาก้าซาก้าเจอกระเสมกระเสมโอ้โหกระเสมโอ้โหยังได้ทุ่มอยู่ครับ
And it will be a throw.
ดุดันจริงๆครับพี่ คาเซมิโร่ครับซาก้าได้ทุ่มฮะ ทุ่มมาให้มาร์ติเนลลี่มาร์ติเนลลี่ทะลุช่องมาให้โทมิโทมิต่อมาให้เอเดกาดเอเดกาดโอ้โหไม่ผ่านครับอ้าวแมนยูเก็บได้ถ้าโดนฮอยลุนฮอยลุนเล่นกับบูโน่บูโน่เจอเดแคทไลท์เสียบเลยครับโอ้โหเอาเว้ยเกมเดือดเว้ยเลกิลอนนะเลกิลอนมาให้บูโน่บูโน่ไม่สนครับโดนเสียบไม่เป็นไรฮอยลุนฮอยลุนต่อมาให้แรดฟอร์ดเลกิลอนเติมเล่นกับแรดฟอร์ดเลกิลอนตัดเออแรดฟอร์ดตัดเข้าในให้บูโน่ฮอยลุนฮอยลุนคืนมาบูโน่บูโน่จะจ่ายตัวบนนะโทมิดักสวยแต่บูโน่ยังเก็บได้ให้แรดฟอร์ดแรดฟอร์ดได้ยิงไม่ผ่านเป็นไว้ครับเอเดกาดเก็บบอลได้ทันทีวีเอล่าวีเอล่าจะโต้ต่อมาที่เอ็ดดี้เอ็ดดี้ส่งต่อให้มาร์ตี้มาร์ตี้หนึ่งหนึ่งกับวานบิทเหมือนเดิมมาร์ตี้ยังไงดีมาร์ตี้เจอวานบิททะลุมาให้เอ็ดดี้เอ็ดดี้เจอลินไอดินเดเลอร์ไม่ผ่านครับ แมนยูได้ตั้งเกมขึ้นมาใหม่ครับทะลุช่องมาแต่ไม่แม่นครับบายินดีให้วีเอล่าวีเอล่ามาให้เอ็ดดี้ตรงกลางเอ็ดดี้ขึ้นมามาร์ติเนลลี่มาร์ติเนลลี่ได้ยิงลูกนี้ยังไม่ผ่านลินเดเลอร์เหมือนเดิมฮะโอ้โหแน่นจริงๆนั่นซาลิบาจะเจอฮอยลุนนั่นเก็บได้ครับโดยซาลิบาโทมิเปลี่ยนมาให้ปาเต้เล่นกับดีแคนไลท์เอเดการ์ดปาเต้แบ็คขวาวันนี้ให้กับซาก้าซาก้าทะลุช่องให้เอ็ดดี้ไม่ผ่านเก็บได้โดยลินเดเลฟลินเดเลฟใจตัดทะลุช่องตรงกลางให้ฮอยลุนมาที่แรดฟอร์ดแรดฟอร์ดเติมมาให้เลกิลอนเลกิลอนเติมขึ้นมาสวยเลกิลอน ได้บอลทะลุช่องมาให้เอเดการ์ดดักได้เหมือนเดิมครับปาเต้เอาไม่แม่นเหมือนกันให้บูโน่บูโน่ดักได้บูโน่ทะลุช่องมาให้แรดฟอร์ดมีพื้นที่มีเวลาแรดฟอร์ดมีพื้นที่ปาเต้เข้าแม่งเลยครับ โทมี่บอกไม่สนใจตัดเข้ามาตรงกลางให้เอ็ดดี้โอ้เอ็ดดี้ turn เอ็ดดี้ turn เอ็ดดี้เล่นกับมาร์ตี้โอ้โหเอ็ดดี้ โอ้โหเอ็ดดี้ให้เอเดการ์ดเอ็ดดี้ครั้งหนึ่งเอ็ดดี้ลงนี้โอ้โหโดนเข้า อ่าได้ฝาเอ้าอะไรครับ
Arsenal's free kick.
ฮะใบเหลืองอะไรวะ อ๋อใบเหลืองย้อนหลังจังหวะที่เสียบใช่ไหม
In control.
แต่เมื่อกี้ใครได้ฟาวอ่ะ โอ้โหเกมแม่งโคตรเร็วเกมแม่งโคตรเดือดทุกคนโอ้ยเกมแม่งมันว่ะจังหวะนี้ครับและโอ้ยบูโน่เจอเดแคนไลท์เสียบหมดไม่สนลูกใครครับอ๋อแต่จังหวะนี้เราได้ฟาวหน้าที่เอ็ดดี้ไปดึงจังหวะนะครับ
Just a talking to.
เอาครับเราได้ฟรีคิกครับเอ่อเป็นมาร์ตินเอเดการ์ดครับอยู่ที่บอลในจังหวะนี้มาร์ตินเอเดการ์ด จะเปิดเข้าไปหรือว่าจะลุ้นยิงประตูเลยฮะต้องมารอดูกัน กัปตันทีมของเราครับ เพิ่งได้รางวัลติด Team of the Year ไปนะ Team of the Season ไปนะครับนะ โอ้ระยะนี้น่าจะต้องเล่นเปิดแล้วฮะ เอเดการ์ดเปิดตรงมาตรงกลางตรงนี้อ๋อหลอกยิงเลยครับแหมเข้าซองบายินดีไม่มีอะไรครับบายินดีเปิดขึ้นมาให้อันโตนี่ลูกนี้ครับมีซาก้าหนุนไว้แล้วบอลเก็บได้โดยเบนไว้ไม่มีอะไรครับเบนไว้เล่นกับโทมิคืนมาวิเอล่าวิเอล่าเล่นกับมาร์ติเนลลี่มาร์ติเนลลี่จ่ายเข้ากลางให้เอ็ดดี้พิงอยู่เอ็ดดี้ทิ้งได้สวยให้วิเอล่าให้มาร์ตี้ครั้งหนึ่งมาร์ตี้เจอวานบิทอีกแล้วมาร์ตี้กับวานบิทหนึ่ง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 คืนมาให้โทมิมาช่วยโทมิเล่นกับให้วิเอล่าวิเอล่ามีพื้นที่มีเวลาวิเอล่าล้ำหน้าไปแล้วครับแหมน่าเสียดายครับ
Going to be offside.
จังหวะนี้ล้ำหน้าไปนิดเดียวครับ
That little bit longer.
โอ้ย ก็ขาหนึ่งนะขาหนึ่งนะวิเอล่านะไม่เป็นไรนะครับนะเอาใหม่เอาใหม่ เออ เฮ้ยเริ่มเกมมาดูสนุกเว้ยเกมนี้ แลกกันสนุกดีเอาครับ วานบิสซาก้าครับอยู่ได้พอนเล่นกับอันโตนี่ครับ อันโตนี่ตัดเข้าในอันโตนี่ตัดเข้าในจ่ายออกมาให้วานบิสวานบิสทะลุช่องมาให้แอนโทนีอันโทนี่อันโทนี่ดึงจังหวะรอวานบิสเติมเอาแต่ไม่ผ่านโทมี่ครับโทมี่ดักดักได้สวยอ่าเล่นกับดิแคนไลท์ดิแคนไลท์ขึ้นมาเบนไว้เบนไว้ให้เล่นกับเอเดการ์ดเอเดการ์ดเล่นกับดิแคนไลท์สวยมากจังหวะเดียวดิแคนไลท์กระชากขึ้นมาดิแคนไลท์กระชากขึ้นมาให้เอ็ดดี้เอ็ดดี้จะพลิกลูกนี้โบโถไม่ผ่านลินเดเลิฟฮะเอ้ยไม่ผ่านมาร์ติเนสฮะเข้าทางเลกิลอนอัมราบัตครับอยู่ที่บอลอัมราบัตเล่นง่ายๆกับมาร์ติเนส อัมราบัต เป็นมาร์ติเนสครับโซเฟียนอัมราบัตเล่นกับเลกิลอนเลกิลอน ขนานเส้นมาให้แรดฟอร์ดแรดฟอร์ดเล่นกับบูโน่บูโน่ชิงกับแรดฟอร์ดสวยมากแรดฟอร์ดเจอปาเตแรดฟอร์ดดึงจังหวะมีปาเตซ้อนแต่แรดฟอร์ดขึ้นหลังให้เลกิลอนให้บูโน่แรดฟอร์ดทำทางบูโน่แรดฟอร์ดทำทางทางซ้ายมีเยอะเข้ากลางจะให้ฮอยลุนไม่ผ่านเหมือนกันฮะดักได้โดยดิแคนไลท์และเอเดการ์ดครับและจังหวะนี้จะโต้ทันทีมาร์ตินเนลลี่เปลี่ยนมาทางขวาให้ซาก้าซาก้าเจอเลกิลอนบ้างซาก้าเจอเลกิลอนบ้างซาก้าเจอเลกิลอนซาก้าโอ้โหเลกิลอนว้าวว้าวไปหนึ่งทีซาก้าพลิกซาก้าพลิกซาก้ายังอัมราบัตอีกทีให้เอเดการ์ดเข้าขวามาให้เอ็ดดี้เอ็ดดี้ได้ยิงไม่ผ่านมาคาเซมิโร่ครับอุ้ยยัดเค โอ้โหดูเดือดดูเดือดลูกนี้แมนยูจะแก้ press มาครับอยู่ที่เลกิลอนเล่นกับแรดฟอร์ดขนานมาฝั่งซ้ายแรดฟอร์ดตัดเข้าในเล่นกับฮอยลุนฮอยลุนจังหวะเดียวกับแรดฟอร์ด ฮอยลุนกับแรดฟอร์ดเหมือนเดิมฮอยลุนฮอยลุนเปลี่ยนมาทางซ้ายให้เลกิลอนเติมมาสวยมากต่อมาที่บูนเออแรดฟอร์ดสวยมากแรดฟอร์ดมีพื้นที่มีเวลามีพื้นที่มีเวลาเจอปาเต้เข้าหนักอยู่แต่เก็บได้จังหวะสองโดยเลกิลอนเลกิลอนเล่นกับแรดฟอร์ดสวยให้อัมราบัตเติมขึ้นมาให้แรดฟอร์ดเข้าขาเข้าขวาลูกนี้เข้าขวายังไม่ยิงเล่นทันสั้นโดยลุยปาเต้ดักได้สวยแล้วยังเก็บได้จังหวะสองคาเซมิโร่คาเซมิโร่จังหวะเดียวให้โทมิทำไมไม่รู้แต่โทมิจ่ายต่อทันทีอานอนจาโต้อานอนจาโต้วีล่าดึงให้มาตินเนลลี่มาตินเนลลี่กระชากกระชากเจอวานบิดกระชากหายกระชากหายมาตี้มาตี้เจอลินเดเลฟก็ยังกระชากหายกระชากหายมาตี้มาตี้ออกแล้วเพื่อนยังไม่ออกมาตี้คึงมันจะให้อิโรกาก็ไม่ผ่านวันบิดว่ะปะโถวันบิดมึงนี่เหนียวจริงๆฮะ โอ้ยเหนื่อย ลินเดเลฟอะไม่ใช่มาติเนส <laughs> มาติเนสเล่นกับเลกิลอนเลกิลอนขนานเส้นมาให้แรดฟอร์ดแรดฟอร์ดมาเล่นกับบูโน่ครับบูโน่แฟนเดสทะลุช่องมาให้ฮอยลุนฮอยลุนเจอซาลีบาดักสวยครับเอเดกาแทงทะลุช่องมาตรงกลางจะให้เอ็ดดี้ก็ยังไม่ไม่แม่นฮะ เก็บได้โดยบูโน่บูโน่ลูกนี้ก็ยังผ่านไม่ได้อัมราบัตเติมมาสวยฮอยลุนฮอยลุนเจอที่แค่ไลท์มาป่วนแต่ยังได้อยู่อัมราบัตเล่นกับแรดฟอร์ดมาเข้าทางฮอยลุนฮอยลุนควายหนึ่งสองลูกนี้ก็ยังไม่ผ่านแต่กีฬาดักได้อัมราบัตเอ้าซาก้าโอ้โหอัมราบัตจะเตะ เตะไม่โดนด้วยอัมราบัตเมื่อกี้โอ้โหอะไรวะน่ะ
The referee's whistle.
โอ้โหจบแล้วครับครึ่งแรกครับเสมอกันศูนย์ศูนย์ฮะแต่ต้องบอกว่าเป็นเอ่อศูนย์ศูนย์ที่ รู้สึกสนุกมากนะครับนะสนุกมากๆนะครับทั้งสองทีมก็ถือว่า ทันกันทันกันนะมันคือคำว่าทันกันจริงๆนะครับนะกับคู่นี้เนาะโอ้โหมันจริงๆทุกคนมันจริงๆนะครับ เอ้ย อ่าอ่าอ่าไปนะครับถ้าเราพร้อมแล้วเราไปต่อครึ่งหลังกันเลยครับทุกคน อ่า ครึ่งหลังครึ่งหลัง ไป อ่าเดี๋ยวกำลังเดินเข้าสนามอยู่ โอ้โหครึ่งแรกฮะแมนยูมีโอกาสยิงหนึ่งครั้งครับอาร์เซนอลมีโอกาสยิงสี่ครั้งครับแต่ว่าแมนยูครองบอลได้มากกว่าเนาะเออนะครับถือว่าสูสีสูสีนะครับสูสี แมนยูก็เหนียวแน่นนะฮะทีมเราก็หวือหวาแต่ก็ยังมีจังหวะจบที่มันไม่ได้จ๋าแจ้งเท่าไหร่ นะครับแมนยูได้เขี่ยบอลก่อนบ้างครับอัมราบัตเปิดมาทางซ้ายให้เลกิลอนเลกิลอนเล่นกับแรดฟอร์ดครับ เลกิลอนเล่นกับแรดฟอร์ดวันนี้ปาเตในตำแหน่งแบ็คขวาถือว่าทำหน้าที่ได้ดีนะประกบแรดฟอร์ดได้ดีนะครับ เดแคนไลท์ดักสวยอีกแล้วครับเบอร์หกเดแคนไลท์วันนี้เอ็ดดี้เล่นกับซาก้าซาก้าเล่นกับเอ็ดดี้เอ็ดดี้ครึ่งแรกมี turn ไปทีนึงแต่ลูกนี้จ่ายไม่แม่นฮะให้อันโตนี่อันโตนี่อันโตนี่เจอเดแคนไลท์เสียบอีกแล้วครับเดแคนไลท์ระวังนะเหลืองไปแล้วนะแต่เข้าทางบูโน่เข้ามาฮอยลุนฮอยลุนเจอซาลีบาประกบแน่นเลยครับซาลีบาบอกไม่ให้เล่นเลยครับฮอยลุนวันนี้อารอนจาโต้ให้เอ็ดดี้เอ็ดดี้เปิดไปทางขวามาให้ซาก้าซาก้าเจอลิกิลอนซาก้าเอาบอลลงเจอลิกิลอนตัดเข้าในก่อนตัดเข้าในมาให้เอ็ดดี้เอ็ดดี้ลูกนี้พลิกแล้วโดนเสียบเหมือนกันฮะแต่กรรมการไม่ให้ฟาวจะโต้ทันทีเลยฮอยลุนฮอยลุนดึงจังหวะคืนมาคาเซมิโร่คาเซเล่นกับฮอยลุนฮอยลุนพลิกเข้าซ้ายเลยเปลี่ยนมาให้บูโน่บูโน่จ่อมาให้แรดฟอร์ดฝั่งขวาแรดฟอร์ดกระชากจี้ขึ้นมาเลกิลอนมาเติมแรดฟอร์ดให้บูโน่บูโน่เข้ามาฮอยลุนได้ยิงฮอยลุนลูกนี้ได้ยิงแล้วแต่ลาย่าเซฟไว้ได้ครับ โอ้โห อ้าวและอาร์เซนอลครับพี่ต้าเปลี่ยนตัวครับเอาเอ็ดดี้ออกแล้วส่งไคฮาวแวตลงมาแทนครับ โอ้โหใครฮาแวตมาแล้วฮะส่วนแมนยูเอาอัมราบัตออกแล้วส่งเฟสมาแทนครับผมลืมย้ายเฟสให้ผมขออภัยนะครับแฟนแมนยูนะผมลืมผมลืมนะครับ เฟสนะ เฟสลงมาแทนนะครับแต่ลูกนี้แมนยูไม่สนใจแล้วฮะใครก็ได้ได้ยิงเหมือนกันครับผมโอ้ยคาเซมิโร่ฮะ ได้ยิงลูกนี้ครับแต่ยังไม่ผ่านบล็อกของเด็กแคนไลท์นะครับเด็กแคนไลท์วันนี้ก็เล่นได้ดีนะเนี่ยนี่สะใจครับสะใจ come on เด็กแคนไลท์บอก come on แมนยูได้เตะมุมต่อเนื่องฮะครึ่งหลังเริ่มเกมมานี่แมนยูทำได้ดีกว่านะครับ อันโตนี่ครับพลิกเข้าซ้ายสวยมากยึกยักยึกยักเอาผ่านมาแล้วพี่เบนไวท์เหวอเลยครับเบนไวท์เหวอลูกนี้อันโตนี่เข้าซ้ายเข้าซ้ายเล่นกับลินเดเลิฟเข้ามาให้โทมิอีกแล้วครับโทมิขึ้นมาลาย่าเล่นสั้นง่ายๆแก้ press มาก่อนครับปาเต้พาขึ้นมาปาเต้พาขึ้นมาครับไม่มีอะไรค่อยๆแก้ press มาปาเต้บอกเดี๋ยวกูเล่นคนเดียวเองกูเล่นคนเดียวเองพวกมึงไม่ต้องพวกมึงไม่ต้องพวกมึงไม่ต้องปาเต้ยังเลี้ยงอยู่แล้วก็จ่ายออกมาเรียบร้อยครับเลี้ยงจนพื้นที่เปิดอ่าครับฮาแวตลงมาแล้วครับเล่นหน้าเป้าวันนี้ครับฮาแวตจะทำได้ไหมครับเล่นกับซาก้าครับซาก้าซาก้าพลิกมาสวยให้ฮาแวตทะลุช่องมาแล้วสวยมากฮาแวตฮาแวตทะลุช่องลูกนี้คืนมาให้มาร์ตินเนลลี่ได้ยิงลูกนี้ข้ามคานครับโอ้โห off the ball ฮาแวตนะฮะน้องๆ
Certainly there to hit.
อ้าวแล้วพีต้าเปลี่ยนตัวเพิ่มครับเอาฟาบิโอวีล่าออกครับแล้วส่งจอจินโยลงมาแทนฮะนี่ก็ถือว่าเป็นตัวเก๋าอีกหนึ่งคนนะ เอามาเพิ่มความเข้มข้นในเกมแดนกลางนะครับจอจินโยฮะ ไดยินดีเล่นสั้นขึ้นมาลินเดเลิฟ คาเซมิโร่วันบิท วันบิท วันบิทตัดเข้าในก่อนไหมวันบิทเข้ากลางมาให้เฟสจังหวะเดียวให้คาเซสวยมาให้บูโน่บูโน่โดนเสียบอีกแล้วครับจอจินโยโอ้โหลงมาก็เหลืองเลยครับพี่จอโอ้โหพี่จอกูยังเดือด โอ้ลงมาเสียบบูโน่เลยฮะ กรรมการบอกต้องมาแยกครับเรียบร้อยใบเหลืองรับไปพี่จอบอกไรวะ
It's late, definitely a yellow card.
บอกบูโน่เดยัวฮะเดยัว โมโหแล้วบูโน่บอกอะไรวะทำไมต้องเสียโอ้โหแต่ตรงนี้ฟาวจริงๆฮะ อ่าแล้วเปลี่ยนตัวเพิ่มครับ อาร์เซนอลฮะเอามาร์ติเนลลี่ออกครับส่งกาเบรียลเชซุสลงมาแทนเช่นกันกับแมนยูครับเอาอันโตนี่ออกแล้วส่งจาดอนซานโชลงมาแทนนะครับ เชซุสลงมาแล้วลงมาแทนมาร์ติเนลลี่ครับเชซุสน่าจะเล่นริมเส้นฝั่งซ้ายนะเล่นเป็นเป็นปีกซ้ายนะครับ เอาครับแมนยูค่อยๆตั้งเกมขึ้นมาวันนี้เฟร็ดเฟร็ดทะลุช่องมาสวยมากเปลี่ยนมาฝั่งซ้ายให้แรดฟอร์ดเล่นกับบรูโน่บรูโน่มีพื้นที่มีเวลาให้ฮอยลุนฮอยลุนพลิกสวยมากได้ยิงเรียบร้อยเลยครับลาบุนฮอยลุน โอ้โห เฮียเอาอีกแล้วอาร์เซนอล โอ้ฮอยลุนวิ่งเลยครับวิ่งไปหาน่าจะเทนฮากครับโอ้โหไปหาเทนฮากครับฮอยลุน โอ้โหไปหาเทนฮากไปหาพ่อครับ <laughs> ลงสนามนัดแรกเดบิวต์ฮะแล้วทำประตูได้เลยครับ ไอ้เหี้ยเอ้ยอย่างกับของจริงโอ้โหฮอยลุนแม่ง
This is.
เข้าซ้ายจังหวะนี้ไม่เหลือครับซาลิบาครับโอ้โห
Great goal.
ประกบได้ดีทั้งเกมครับพลาดจังหวะเดียวโดนเลยครับอันตรายมากฮอยลุนลูกนี้อันตรายมากครับอ้าวแล้วฮอยลุนกอดผีซะแล้วฮะโอ้โหคือของจริงมันก็ชอบเป็นอย่างนี้นะอาร์เซนอลอ่ะทั้งเอ่อแอนโทนีใช่ไหมแล้วก็แรชฟอร์ดใช่ไหมที่แบบลงนัดแรกเดบิวต์ก็ยิงประตูเราได้ทั้งคู่เลยในเกมฮอยลุนก็ทำได้เหมือนกันอีกแหมของจริงมันจะได้หรือเปล่าเดี๋ยวฮอยลุนไม่ใช่แม่งลงมายิงเปิดตัวนะไอ้ห่าซึมเลยนะถ้างั้นอ่ะ <laughs> ค่อยว่ากันนะครับแต่ในเกมยังไปไปต่อฮะยังไม่จบครับทะลุช่องมาจะให้ซาก้าตรงนี้เลกิลอนบอกสบายครับไม่มีอะไรครับเลกิลอนเลกิลอนล็อกเข้าในสวยมากเลกิลอนตัดเข้ามาเรื่อยๆทะลุช่องมาให้ฮอยลุนโอ้โหจังหวะเดียวมั่นใจครับฮอยลุนมั่นใจแล้วแรชฟอร์ดแรชฟอร์ดกระชากเจอเบนไว้เบนไว้เบนไว้โอ้ไม่ไม่ไม่ทันแรชฟอร์ดเลยครับแรชฟอร์ดแต่ยังเหลี่ยมดีครับเบียดออกไปได้ครับโอเคลูกนี้ได้ goal kick ขึ้นไปครับแมนยูครับเปลี่ยนตัวครับเอาวานบิดออกครับแล้วส่งดีโก้ดาโลลงมาแทนฮะเอาดาโลลงมาแทนวานบิดฮะมีการเปลี่ยนแบ็คขวานะเอามารับมือกับเชซุสนะเชซุสก็เพิ่งลงมาเป็นปีกซ้ายนะครับแต่ยังไม่มีส่วนกับเกมเลยเชซุสเอาครับลาย่าเปิดขึ้นมาให้ฮาแวตลูกนี้เก็บได้ด้วยจังหวะสองโอเคเอเดกาดครับเล่นกับดิแคนไลท์ปาเตสวยได้จังหวะเดียวปาเตจังหวะเดียวให้ดิแคนไลท์ดิแคนไลท์เล่นกับปาเตอีกทีนึงปาเตคืนมาเอเดกาดก่อนเอเดกาดลงมา set up โอ้โหแล้วเติมครับเติมสูงครับเป็นไว้เติมสูงไปแล้วครับตอนนี้อาร์เซนอลฮะบุกหนักครับดิแคนไลท์เก็บได้จังหวะสองดิแคนไลท์ไซก้อยมาให้เชซุสเชซุสไซก้อยลูกนี้เชซุสดึงจังหวะไม่ผ่านเหมือนกันครับลูกนี้ดาโลครับโอ้โหแล้วบูโน่จะโต้ทันทีอานอนโอ้โหซาลิบาดักแล้วครับเอาแล้วครับเอาเกสซีฟครับเอาเกสซีฟเชซุสลูกนี้ก็ไม่ผ่านดาโลครับเฟจโต้เฟจโต้ได้ไหมเฟจโต้ได้ไหมอานอนนี่ถือว่าแบบเข้าเล่นเกม pressing แล้วฮะอาร์เตต้าปรับแท็กติกอย่างเห็นอย่างเห็นได้ชัดฮะแต่แมนยูบอกมึงปรับมากูโต้ฮะซานโชครับกระชากขึ้นมาเจอโทมิครับซานโชเจอโทมิโทมิยังไงดีไม่ผ่านครับผ่านเหมือนกันผ่านมาแล้วให้คาเซ่ให้บูโน่ได้ยิงลูกนี้ไม่ผ่านซาลิบาปาเตโดนบูซานโชเก็บได้จังหวะสองเข้าทางแรชฟอร์ดเข้าขวาเล่นกับบูโน่บูโน่โดนประกบไม่ผ่านไม่ฟาวซาก้าซาก้ามาให้ฮาแวตฮาแวตดึงจังหวะรอเพื่อนนิดนึงขวางขวามีเติมตายมาต่อมาเชซุสให้กับปาเตล็อกสวยมากปาเตตัวขวามีตัวซ้ายมีตัวขวามีเปลี่ยนมาตรงกลางเปิดมาจะให้ลูกนี้มงไม่ผ่านนะจังหวะสองเก็บได้โดยปาเตเหมือนเดิมเหมือนเดิมปาเตเปลี่ยนมาให้เชซุสให้มาเด็กแคนไลท์ได้ยิงไม่ผ่านจังหวะสองเก็บอีกเด็กแคนไลท์เด็กแคนไลท์เก็บได้บังอยู่บังอยู่ต่ายต่อมาซาก้าเล่นมาดิแคนไลท์จะให้เอเดกะไม่ผ่านโอ้ยเฮียแพ้สมังไอ้เฮียฮอยลุนจะโต้ครับฮอยลุนเปลี่ยนมาให้แรดฟอร์ดแรดฟอร์ดเอาเลกิลอนชนกันครับแรดฟอร์ดบอกกูโต้นะมึงเอากูกูเอาเหมือนกันนะเอาฮอยลุนนะเล่นโอ้โหเป็นไว้เสียบเลยครับไม่สนใจแล้วลูกนี้บูโน่เก็บได้จังหวะสองโดนตันเป็นไว้ยังได้อยู่บูโน่แรดฟอร์ดให้ฮอยลุนยิงแม่งสองศูนย์เลยไม่เข้าโอ้โหลาย่าเซฟได้ครับวาย โอ้เกมโคตรเดือด เทนฮากบอกนี่มันอะไรกัน โอ้โหเกมแม่งมันว่ะทุกคนแต่ดูท่าเราจะแพ้ว่ะ <laughs> เอาครับแมนยูได้เตะมุมฮะ บูโน่เล่นสั้นฮะกับซานโชครับซานโชอุ้ยผ่านมาครับ นี่มึงเห็นกูเป็นกลวยหรือเปล่าฮะคาเซมิโร่โอ้โหจังหวะเดียวลูกนี้โล่งๆฮะฮอยลุนได้ยิงแต่ไม่ผ่านลาย่าครับ โอ้โหลาย่า อาร์เซนอลครับกองหลังประกบพลาดฮะฮอยลุนได้ยิงโล่งๆฮะแต่ยังเซฟไม่ได้ เตะมุมต่อเนื่องครับ ซานโชเหมือนเดิมซานโชเหมือนเดิมคราวนี้ไม่ผ่านฮะ แต่ยังได้เตะมุมต่อครับทดเวลาสี่นาทีครับ จะทันไหมครับอาร์เซนอลจะทันไหม บูโน่ครับอยู่ที่บอลน่าจะเล่นสั้นเหมือนเดิม บูโน่แฟร์นันเดสครับ เล่นสั้นครับซานโช ซานโชเข้ากลางมาให้ลินเดเลิฟมีพื้นที่มีเวลาให้ฮอยลุนเข้าซ้ายไปฮอยลุนฮอยลุนยังพลิกไม่ผ่านเอาดักได้ปาเตสวนมาให้โอเดกาจะโต้เชซุสเดแคนไลท์ให้มาซาก้าซาก้าดึงจังหวะให้ฮาเวตซาก้าฮาเวตดึงจังหวะนิดนึงรอเพื่อนรอเพื่อนตัวบนมีเติมส่งฮาเวตกระชากขึ้นมายังได้อยู่เปิดมาลูกนี้จะให้เป็นไว้เติมได้โดยเป็นไว้เป็นไว้เกี่ยวได้สวยคืนมาซาก้าซาก้าซาก้ามีเวลาซาก้าอีอีลินอีคาเซมิโร่อีไม่ซาก้าซาก้าบอกโอ้ยมันตันเว้ยคืนมาดีแคทไลท์ดีแคทไลท์ดีแคทไลท์คืนมาฮาเวตฮาเวตจังหวะเดียวไม่ผ่านลินเดเลอร์ไม่เบอร์หกใครวะมาร์ติเนสไอ้เหี้ยเรียบร้อย อ่าแพ้
What did you make of it all?
โอ้โหจอร์จินโญ่ครับลงไปนอนเลยครับ
Both ends. I feel they were the better team and they deserved their victory.
โอ้โห อาร์เซนอลฮะ
Well, Stuart, he really
โอ้โหฮอยลุนประตูชัยไอ้เหี้ย
Yeah, he deserved to score the winner today because he's a real handful.
ผมกลัว จริงๆนะเอาจริงๆของจริงผมกลัว จะเป็นแบบนี้
His running off the ball and awareness of space were excellent.
มากๆเลยเพราะว่าฮอย ลุนอ่ะ คือเก่งนะแล้วแล้ว
Very impressive.
อาร์เซนอลอย่างที่บอกไปนะครับว่า ตอนแรชฟอร์ดใช่ไหมตอนอันโตนี่ก็แบบอย่างเงี้ยเดบิวต์แล้วก็เจอเราแล้วก็เล่นดีกันหมดเลยก็กลัวเหมือนกันนะครับว่าฮอยลุนจะเป็นแบบนั้นเหมือนกันในวันนี้นะ
Should offer plenty.
ก็นะครับจบไปแล้วนะครับเกม FIFA ยี่สิบสาม นะเราแพ้ไป หนึ่งศูนย์ นะครับนะอย่างที่บอกนะครับผมเนี่ย สบายๆอยู่แล้วนะในเกมมันจะแพ้จะชนะผมไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วนะครับก็ <coughs> ให้ดูเขาเรียกว่าอะไรดูให้เป็นสีสันก็แล้วกันนะครับนะแล้วเดี๋ยวของจริงวันอาทิตย์นี้สี่ทุ่มครึ่งเหมือนเดิมนะครับเรามาติดตาม ไปพร้อมๆกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงเนาะก็อย่าลืมเอาใจช่วย support ทีมกันด้วยกันแล้วกันนะครับถ้าผลการแข่งขันมันไม่เป็นที่พอใจยังไงเนี่ยก็มาคุยกันด้วยเหตุและผลกันแล้วกันเนาะอย่าเพิ่งแบบหัวเสีย toxic กันเลยแล้วเนาะทุกคนเนาะก็ฝากกันไว้ด้วยแล้วกันนะครับนะโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยถ้าเกิดเรื่องเสียงเสียงในเกมดังหรือเบาไปหรือว่าเสียงผมดังหรือเบาไปยังไงเนี่ยแนะนำติชมกันมาได้นะครับนะผมก็จะพยายามปรับอยู่เรื่อยๆเนาะเพื่อให้มันเป็นผลงานที่ดีที่สุดนะครับนะก็ฝากทุกคนไว้ด้วยแล้วกันนะครับนะโอเควันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบาย กดไลค์ให้ด้วยนะครับทุกคนนะขอบคุณครับ